ละครสั้นเรื่อง พี่สาวใจร้าย ไปรับชมกันเลยจ้า หลังจากที่เราหายกันไป 2-3 วันนะทุกคน คือเราคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกอะทุกคน คือเราไม่ค่อยมีคนดูอะทุกคน เราเลยตัดสินใจว่าจะ เรามีคลิปแป๊บหนึ่งแล้วก็มาลงใหม่นะ นี่ ปังปอนมันนอนอะไรอยู่บนโต๊ะเนี่ย ฉันถีบไปตกโต๊ะเลย ออกไป นี่แน่ โอ้ยพี่ผมเจ็บ สมน้ำหน้า ใครแคร์ล่ะ นอนอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันมานะ อย่าฉันโมโหนะฉันทุบแกฉันจะฆ่าแกให้ วันนี้แหละ ที่ฉันจะ ขึ้นไปเล่นวันนี้ ใช่ แล้วละ ใช่ งั้นลากนางตัวดีนี่ ลากไอตัวดีนี่ออกไปเลย ลากออกไปก่อน นี่ อยู่นี้ไปแหละ ฉันจะเข้าไปนะ อึ๊บ ฉันเข้ามาได้แล้วปังปอน วันนี้แกโดนแน่ นี่ อยู่ตรงนี้แหละ ฉันจะทิ้งแกลงไป แกนอนแล้วซะ นี่แน่ แกนอนแล้วใช่ไหมว้าย <laughs> เดี๋ยวฉันจะโยนแกลงไป นี่เลย ตรงนี้แหละ นี่ แล้วก็ลงไปเลย นี่แน่ พี่ผมเจ็บ สมหน้า ฉันปีนลงดีกว่า ไม่อยากมีน้องเลย อยากรู้มันจะเกิดมาทำไม เกิดมาก็สร้างแต่ภาระให้ฉัน เนี่ยโคตรผิดหวังตรงนั้นจริงๆเลย ไป ลงน้ำไปเลยนะ พี่เปลี่ยนชุดให้ผมหน่อย ฉันไม่เปลี่ยนให้แกหรอก อุ้ย ลงไปในน้ำซะ อยู่ในนั้นไปแหละ ฉันมา ฉันจะ เตรียมวัตถุดิบเตรียมฆ่าน้อง ฉันรู้แล้ว ฉันจะต้มน้ำให้เดือด ก่อน แล้วก็ย่างน้องใส่ในนั้น เที่ยง เอ้ยเดี๋ยวขึ้นน้องแป๊บหนึ่งนะทุกคน <coughs> พี่ช่วยผมด้วย ผมจะหายใจไม่ออกจะตายแล้วเนี่ย พี่ ไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะ ขึ้นเองแล้วกัน ฉันต้องขึ้นให้ได้ โอ้ย ขึ้นมาได้สักที ฉันน่ะตัวเตี้ยฉันน่ะตัวเล็ก ขาสั้นด้วย ฉันเป็นคนที่ไม่ทนคน เมื่อไหร่พี่จะออกมาเนี่ย ตอนเที่ยง แล้วค่อยจับน้องมาทำอาหารแล้วกันตอนเที่ยง น้องอยู่ไหนเนี่ย เอ้า ขึ้นมาได้ไงเนี่ย ผมขึ้นมาเองได้ พี่อะมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับผม ผมไม่อยากมีพี่อะไม่อยากมีแกเลย แก เกิดมาก็โลกโลก คนปัญญาอ่อนเอ้ย ฉันไม่น่ามีแกตั้งแต่แรกเลย ปังปอนเนี่ยสมควรโดน พี่มาเก็บผมหน่อยผมตก ไม่ฉันไม่เก็บแกหรอก แก เด็กเก็บเลี้ยงฉันไม่อยากมีแกหรอก แกมันก็แค่ส่วนเกิน ฉันอยากจะกำจัดส่วนเกินออกไปให้ได้ เมื่อก่อนนะฉันอยากมีแกมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ แกมันสร้างแต่ภาระจริงๆเลย ฉันเกลียดแก ไอ้น้องชั่ว ไอ้น้องชั่วไอ้น้อง นรกส่งมาเกิด แกนี่มันเด็กนรกส่งมาเกิดจริงๆเลย ตอนเที่ยง ไอ้ตอนบ่ายฉันจะย่างแกกิน ไม่ อีเด็กเปรตนี่ไวจริงๆเลยนะ ฉันจะต้องทรมานแกก่อนก่อนที่จะไปย่างไม่พี่ผมไม่อยากโดนย่าง ฉันไม่อยากได้แก สมควรแล้วแกอายุสั้น ก็สมควร อยากโง่นะ อยากโง่ไม่อยู่กับพี่นะอายุสั้น เนี่ยแหละ เนี่ยออกไปไกลๆจากชีวิตฉันเลยนะ ใช่ฉันต้อง นี่สัตว์นรกแกเนี่ย ทุกคนโทษทีนะครับคลิปนี้จะมีคำหยาบนะทุกคน ไอ เด็กนี่ แกนี่ ลงไปจากตึกเลยนะเพราะฉันไม่ต้อนรับแก เด็กแบบนี้ ฉันรู้แล้ว งั้นฉันอะ จะโยนน้องลงไปจากตรงนี้จะโยนน้องลงไป ต้องวิ่งไปที่ไหนแล้วเนี่ย จะโยนลงไปตรงนี้แหละ นอนซะ พี่จะฆ่าผมเหรอ ไม่เอานะ อีเด็กนรกส่งมาเกิด ไม่ต้องมาร้องไห้นะ ฉันตบแกแน่ นี่ไงพี่ตีผมไหม เด็กเปรต กินมันสร้างแต่ผาอะไรพ่อแม่พ่อแม่ทิ้งฉันพวกแกนั่นแหละ อีเด็กนรก ลาก่อนนะอีเด็กเปรตอีเปรตอีเด็กเปรต ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันรู้แล้ว ฮ่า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  สมน้ำหน้า อีเด็กเปรตตายเลยเด็กเปรตสลบ ฉันไปลากมันขึ้นมาก่อน วันนี้คือวันตายของแก เด็กไร้ค่า เนี่ยฉันทำให้แกสลบแล้วแกสลบไปแล้วตื่นไม่ได้ เพราะว่า แก เป็นวันสุดท้ายของชีวิตของแกแล้ววันเนี้ย อยากโง่นะ ฉันจะเอาแกไปอัด ต้องเอาแกไปอัดในส้วมก่อน ให้แกให้หายใจไม่ออกเหม็นตายไปเลย เพราะฉันอะไม่ชอบคนอย่างแกเลย แกไม่สมควรมีชีวิตอยู่ พี่เอาผมออกไปเถอะเนี่ยเหม็น ขี้ใครมุ้งทำไมมันเหม็นขนาดนี้เนี่ยโอ้โหย ไม่ต้องมาเสนอหน้าพูดเลย แต่จะต้องออกไปจากชีวิตฉัน ทุกคนถึงมีความ แกฟื้นไม่ได้อีกแล้ว ฉัน จะหั่นแกกิน หั่นดีกว่า แกนี่อีเด็กเปรตนี่หั่นยากจริงเลยแกนี่ดวงแข็งจริงเลยนะ ใช่ฉันต้องใช้มีดได้ไหมนี่ไงโอ้ย ฉันจะเอาเสื้อมาเผา เนี่ยเอาชุดแกมาเผาทิ้ง ส่วนฉันก็ มีความสุขที่น้องตายไปแล้ว นี่ฉันต้มแกเสร็จแล้ว เตรียมตัวโดนกินได้เลยเนี่ย โอ้โหหน้านี่ทำไมมันยังใส่เนี่ย ใช่แล้ว ฉันจะต้องเผาเด็กคนนี้ทิ้ง เด็กคนนี้กินไม่ได้อ่ะ ใช่ฉันคิดวิธีออกเลย ใช่งั้นเราจะเอาไป ต้มบนห้องอ่ะ จะได้ร้อนเร็วๆนี่ไงถึงแล้ว สถานที่ที่แกต้องตายที่แกตาย โอเค อุ๊ย อีเด็กชั่วนี่โดนต้มอยู่ในหม้อแล้ว ไปลงนรกซะเถอะเด็กคนนี้นี่ เกณฑ์ นรกจริงๆอะ อีเด็กนรก ตายแน่เนี่ย ในระหว่างรอเด็กสุก ฉันก็จะไป นั่งเล่นเปิดแอร์แล้วกัน อะไรเนี่ย น้องตายแล้ว เย้ ฉันมีความสุขที่สุดในโลกเลย ไม่มีใครมากวนแล้ว พ่อแม่ทิ้งฉันไป พี่บ้าแหละ ฉันไม่ต้องการมาอีกแล้ว เตรียมไปกินเลยแล้วกันเด็กคนเนี้ย อยู่ชั้น2เด็กอะ อยู่ไหนแล้วเนี่ยเด็กอะ อ๋อ อีเด็กเปรตนี่เป็นซุปไปแล้ว ฉันกินอีเด็กเปรตนี่ อร่อย ฉันหั่นตูดทิ้งแล้ว ตูดมันกินไม่ได้ <laughs> ตูดกินไม่ได้ ต้องทิ้ง แล้วก็ จุดๆๆกินไม่ได้ แล้วก็อวัยวะจุดๆๆกินไม่ได้ จุดๆๆนี่คืออะไรรู้ไหมมันเป็นคำไม่ดีนะทุกคน ห้ามเอาไปพูดตามนะครับ คำนี้มันเป็นคำไม่ดี น้องๆห้ามลอกเลียนแบบจากคลิปนี้นะครับ เด็กคนนี้กิน มันกัดยากอะ ฉันจะเอาแกะไปลงนรก นี่ นี่ไง ฉันจะเอาแกะ ทิ้งเอาแกะไปถ่วงน้ำ แล้วก็ฝังดิน นี่ไง ฝังตรงนี้แหละ ให้ตายไปเลย จะได้ไม่ต้องมามีชีวิตให้ฉันเหนื่อยใจ อุ้ย อีเด็กนรกนี่โผล่ขึ้นมาได้ไงเนี่ย อีเด็กนรกตายแล้ว ไปลงนรกซะเถอะเด็กคนนี้นี่ ฉันชอบฆ่าเด็กคนนี้ เด็กคนเนี้ย เกิดมาก็เปล่าประโยชน์ เฮ้ยนั่งเล่นดูช่อง Cxllme Hunter ดีกว่า อ่ะ งั้นละครวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกัน อีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs> อาจจะมีคำไม่สุภาพหรือคำไม่ดีนะครับ น้องๆไม่ควรเอาไป เป็นเยี่ยงอย่างของผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะคะ เนื่องจาก เป็นสิ่งการกระทำที่ไม่เหมาะสม อาจโดนตำรวจจับได้ นะครับ บ๊ายบายครับ